การระบุสาเหตุว่าเวลานี้ในทรัมป์ไม่มีความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่น และสามารถกลับไปหาเสียง ข่าวเช้าน้องไบเดนค่ะผู้ชูประเด็นการฟื้น
ปลอกเปลือกเสร็จแล้วเอาไปล้างก่อนนะคะ ทั้งหอมทั้งกระเทียมอะค่ะ นี่ป้าล้างแล้วนะคะ
ที่
แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ มันก็จะกรอบๆหน่อย
อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำแม่อานจังหวัดลำปางค่ะ
ไข่เป็ดค่ะ
การบังคับน้ำ
ตอกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าตอกใส่กระทะเลยเดี๋ยวมันเสีย เราข้าวเราจะเน่านะคะ
นะคะใกล้ด้วยค่ะ
สันในหมูค่ะ ไฮไลท์ของป้าสำหรับวันนี้ค่ะ กิมจิ ป้าไม่ได้ทำเองหรอกนะ ป้ามีกลุ่มอาหารเพื่อสุขภาพอะค่ะ แล้วเขาก็ทำ ป้าก็อุดหนุนเขา จริงๆป้าก็อยากทำเองอยู่แหละนะ แต่อะไรรู้ไหม แต่เพราะว่า หาซื้อพริกเกาหลีได้ยากมาก แปลกไหม ถ้าผักดองของดองทั่วไปอะกินไม่ดีใช่ไหมคะ มันจะมีแบบเชื้อรา แต่พอกิมจิเฮ้ยมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพว่ะ มันกินดีนะคะ ด้วยวิธีการดองที่แตกต่างกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ อะไรนะ แครอท หัวไชเท้า แล้วก็มันแก้วป้าต้มไว้ค่ะ ใส่สันในหมูค่ะ สูตรของป้าอาจจะแบบว่าไม่เหมือนสูตรของคนอื่นนะคะ คือคนอื่นเขาใช้น้ำมันไง แล้วเขาก็จะเจียวหมูสามชั้นให้หอมกรอบ ป้าใช้น้ำซุปไง น้ำมันมีค่ะ มีเต็มไปหมดเลย แต่เอาไว้ทำกับข้าวไปวัด ใส่กระเทียม หัวหอม แล้วก็แครอทลงไปค่ะ ใส่กิมจิค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ข้าวสังหยดพัทลุงค่ะ ก็จะสีแบบนี้ ใส่ไข่ค่ะ ถ้าเป็นข้าวสีขาวๆนะคะ เราต้องยีไข่ให้มันเละๆในข้าวแบบนี้เลย แล้วพอไข่สุกนะคะ มันจะทำให้ข้าวเป็นสีเหลืองนวลของไข่ค่ะ เพราะไข่มันไปเคลือบเม็ดข้าวไว้แล้ว แต่รอบนี้ข้าวของเราเป็นสีแดง แล้วก็ ส่วนผสมของเราส่วนใหญ่ก็เป็นสีออกส้มๆแดงๆนะคะ เราก็จะไม่เห็นว่าไข่ไปเคลือบเม็ดข้าวจนเป็นสีเหลืองค่ะ ถ้าเป็นเกาหลีเขาจะมีโคชูจังแล้วเขาก็จะใส่ลงไป โคชูจังคือซอสพริกเกาหลีนะคะ แต่ของป้าไม่ต้องค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ ไม่ชอบใส่ซอส
ความจริงถ้าเป็นกฎหมายคุณก็แก้สิ เพราะว่าไอ้ตอนที่ต่อไฟต่ออะไรในชาวบ้านเขาก็จ่ายตังค์เขาไม่ใช่เหรอ แต่ว่าการฟ้าก็ไม่ยอม เพราะว่าถ้ายอมนะ
หน้าตาของข้าวผัดกิมจิสูตรป้าชีค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกัน
การไฟฟ้าเขาไปจัดการเขา